สวัสดีค่ะมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ
มาเลยมาเลย
ช่องพลายตี่เล็กไทยแลนด์ค่ะ
เดี๋ยวทำมาเลย
ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากตัดอ้อยค่ะ
มาไปมาเดี๋ยวมา
อ้อยเสร็จก็อาบน้ำให้เขานะคะ
เอาเองเอา อันนี้มาหันหน้ามา
<coughs> ตัวใหญ่ค่ะตี่เล็กท่วมหัวควานแล้วค่ะ
อันนี้เลย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำมาเร็ว เดี๋ยวมา ไปจ้ะ มา มา นี่
น่าเยอะ ฮะ ทำไมนึ่งนางนาวมาบิง
อ่ะกระทะอยู่อ่ะ เอานี่ ไปแล้วไปเอา มา เดี๋ยวมานี่มา เอา ไปน้ำด้วยเด้อ กินอ้อยนู่นก่อนมามานี่เร็วมา มานี่มา
<coughs> เดี๋ยว
มา
ปิดน้ำก่อนค่ะ
เดินมาวะ คุณบอยให้เลยคุณ อะ มาเอามามามา
ปิดค่อยมากล้องเนาะ
เดี๋ยว ไปเล่นของน้องไหม นู่นกินนู่นนะ ยืนนู่น
สวัสดีเนื้อมอง
สวัสดีครับ
ค่ะควานบอกสวัสดีครับ <laughs>
เร็วนี่มามาเร็ว
หวัดดี
เร็วนี่มา
โอ้ย เอ็นี่
เนี่ยเอามาเลย
กินอ้อยเร็ว
เล่นรถน้องทำไมเนี่ย ดูไป ดูไปดิ เออ
คันค่ะคันแล้ว คัน รถกับเอ็นเหรอ
เดี๋ยว ทางของนั่นอีก ดูไป
ไม่มัดไอ้แกะๆเลย
เออตายงั้นแหละ
อืม
ตามไปตามไป
<laughs> เปลี่ยนทางใหม่ค่ะ หันตูดมาให้อีก
นี่เสียแล้วมันต้องกิน
เอ้ย มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า ให้เราถ่ายคลิปเวลาเรากินข้าวเดี๋ยว <laughs> เราจะลองทำดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ ติดตามตอนต่อไปค่ะ
ฮะ
<laughs> คลิปเวลากินข้าว <laughs> อยากเห็นเวลาเรากินข้าวค่ะ <laughs>
ถูไป
อ่ะมองท้ายนะอ่ะ ถ่ายไปอ่ะนะ มองเนื้อมองเนื้อมองเนื้อ
ถูไปเลย
ต่อไป9 นาที
หาหน้ามานี่ตี หาหน้ามา เนี่ยขนมปังให้กินด้วยเลย
ตั้งหมอ
เออขนมปังมาเลย คันอ่ะ
ปังมาก
ตีกินเนี่ย หาอย่างนี้
ปังมาสิ
ตีเนี่ย กินขนมปังอ่ะ
ขนมปังเลยอะ มา
กดไปให้
เก็บเลย
เดี๋ยวเลยกินดิ
ขนมปังพี่เก๋ค่ะ ฟาร์มเฮาส์อย่างดีเลยนะคะตี๋เล็กกินฟาร์มเฮาส์ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเลย เคี้ยวก่อน คัน
คันค่ะ
อันนี้ชอบถูมากเลย เนี่ยกินขนมปังคู่กับอ้อยอย่างเงี้ย
กินอะไรต้องมีกับแกล้มตลอดนะคะตี๋เล็กนี่
กินคู่กันตลอด หนูมานี่มา
เอาขนมปัง
เดี๋ยวถูก่อนเดี๋ยวเขาก็มากินเงี้ยอันนี้ ถูไป
มาอ่ะ
มา เป็นไรลูก อย่าเล่นอย่าเล่น เล่นของน้องไม่ได้นะ เดี๋ยวถอยมานี่มา มาหนูมา หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วถอยมา อาหารเสริมมาด้วยอันนี้ อยู่ในถุงน่ะ ที่พ่อมาน่ะ อยู่ ข้างหลังตู้น่ะดิ อยู่ในถุงปุ๋ยที่พ่อใส่ไว้น่ะ หลังใต้โทรทัศน์น่ะ เห็นก่อ ที่มาไม่ต้องไปเล่นเลยมานี่เอาหน้ามานี่ กล้วยดิบไปกินทำไม ทำสุกก่อนปะ ขันหลังละ ไป เอกลาดละ เดี๋ยว
อ๋อ กินอาหารเสริมค่ะ
ไป
อาหารเสริมนะคะ ก็จะเป็นแท่งๆค่ะ โชว์ให้ FC ดูหน่อย ค่ะ จะเป็นแท่งๆแบบนี้ละค่ะ
ไม่ต้อง
ส่วนผสมก็จะ มี มะขามเปียก กล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็บอระเพ็ด
กินนะ
แล้วก็ยาดำค่ะ เกลือ แล้วก็หัวผักหนามค่ะ
เพื่อนเขาส่งมาให้
หลายอย่างค่ะ
เพื่อนเขาส่งมาให้ที่ลำปาง
เพื่อนที่ลำปางส่งมาให้นะคะ มีส่วนผสมมีหลายอย่างเลยค่ะ หญ้าแห้วหมู มีอ้อยช้าง อ้อยดำ แล้วก็ หญ้าแพรก เงาสับปะรดค่ะ แล้วก็ ข้าวเจ้าเปลือกค่ะ หลายอย่าง มาจากลำปางค่ะ มาไกลเลย
มา
ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ แม่แม่ FC ท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนน้องตี่เล็กก็สามารถแอดไลน์ เข้ามาหาเราได้โดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปักหมุด ID Line นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ นานพอสมควรแล้วค่ะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ควานสวัสดีบายบายเนอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ